ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ผมมาแข่งเบเบต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก ช่วงหยุดยาวปีใหม่เนี่ยก็ไม่ได้แตะเลยนะครับต้อนรับปีใหม่ก็ต้อง reset skill ใหม่หมดนะครับ คือหลังจากไม่ได้เล่นหลายวันเนี่ยชูตไม่เข้ามือสักตัวเลยนะคือเกมเนี้ยน้องเขาชูตพลาดนะครับผมตัวแรก
นะครับ
แต่จริงๆน้องเขาน่าจะอ่อนให้ผมนะเนี่ยแหละฮะตัว
นะครับ
สอง โดนตีออก extreme ไปแบบสวยๆนะตัวที่
และ
สาม ผมใช้เป็นดันบัสเตอร์สีชมพูนะผมแล้วก็ตีออก over ไป แต่ว่าปีนกลับขึ้นมาได้รอดชีวิตไปทำให้ต้องไปแข่ง
ไปนะฮะ
match point กันอยู่ที่ สาม ต่อ สาม และด้วยวันนี้เป็นวันดวงตกนะครับผมอาจจะแพ้เด็กไปบ้างนะจากที่จะได้ชนเขาออกนะครับผมอยู่ๆเบสผมก็พุ่งออกเองนะครับผมมาดูพร้อมๆกันนะฮะ
ฮะ
เป็นไงล่ะฮะนิ่มๆตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับผมสำหรับรอบแรกก็ยังมีรอบสายล่างให้มาเล่นอยู่นะครับผมมาดูกันว่ารอบสายล่างจะรอดหรือเปล่าแล้วตัวแรกผมใช้เป็นเจ้าดันบัสเตอร์นะครับผมฝั่งเขาใช้เป็นโลไทเลโนนั่นเองและนี่คือเสียงของบิดแอล
แพ้ ก็ เปล่า
เสียงยังกับเครื่องบิน take off นะครับเพื่อนๆ และหลังจากโดนบิดแอลกรีดร้องไประดับหนึ่งนะผมดันบัสเตอร์ของผมก็หมดแรงสิ้นประดาไป ตัวที่สองต้องมาเจอกับ
ไป
Impact Date นะฮะ แล้วคือจิ้มไป
แล้ว
สอง ทีนะผมก็ยังเอาเขาไม่ลงนะครับผมวันนี้มันเป็นวันอะไรของผมเนี่ย แล้ว Impact ของเขาขึ้นลายชนอย่างสวยเลยนะคือช็อตชนเมื่อกี้เกือบเอาผมออก
และ
over ได้นะครับผมแต่แล้วก็ไม่ได้ก็หมด
เอา
spin ไปนะผมแต่ก็ถือว่าหมุนได้นานมากๆเลยนะฮะมาวัดกันที่ตัวที่สองนะผมฟินิกวิงเจอกับมิลาดคอกของฝั่งตรงข้ามนะก็สกิดไปหนึ่งทีออก
และ
over ไปอย่างสวยงามเบใหม่บอกว่าผมใช้เป็นเจ้าดันบัตเตอร์นะครับแล้วก็โดน
เลี่ยม
Impact เขาตีออก over ไปอย่างน่าเสียดายกลายเป็น match point อยู่ที่
กลายนะฮะ
สาม ต่อ สาม นะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะสามารถชนะผ่านเข้ารอบไปได้หรือเปล่า แล้วคือช็อตนี้ฉลามผมวิ่งมั่วซั่วเลยนะเพื่อนๆวิ่งมั่วแบบนี้ก็ผ่าน stamina ตัวเองไปให้หมดนะจนสุดท้ายแล้วก็แพ้ spin ไปอย่างที่เห็นนะฮะและแล้ววันนี้รอบแข่งขันรอบแรกผมก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับแต่นั่นก็ยังไม่จบนะยังมีการแข่งขันแบบ
แต่ผม
Inazuma นั่นเองก็คือใช้เบเบดกด สิบ แต้มนั่นเองสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะฮะหรือว่ามือใหม่นะฮะกฎแข่ง Inazuma ก็คือเราต้องเลือกเบจากคะแนนรวมไม่เกิน
คือ
สิบ แต้มนะฮะคือแต่ละตัวเนี่ยก็จะใช้แต้มแตกต่างกันนะครับยิ่งเป็นตัว meta เก่งๆเนี่ยก็จะใช้แต้มเยอะหน่อยยกตัวอย่างเช่นผมใช้วิสาลอตนะผมต้องใช้
ยก
แปด คือตอนนี้ใช้ไป
แต้ม
หนึ่ง ตัวแล้วยังเหลืออีก สอง ตัวนะครับซึ่งคะแนนผมเหลือ สอง แต้มผมต้องหาตัวที่เป็น
ซึ่ง
หนึ่ง คะแนนนะครับผมอย่างเช่นวิสาแอโร่หรือไม่ก็เต่าขนองที่เป็น หนึ่ง คะแนนนะครับดูจากภาพข้างล่างก็จะเป็น สาม ตัวครบ สิบ แต้มพอดีหรือไม่ก็เป็นตัว สอง แต้มหรือเบอร์ศูนย์แต้มก็ได้ครับก็ครบ สิบ เหมือนกันหรือว่าใครอยากจะฉีกกว่านั้นเนี่ยก็ใช้ตัว หนึ่ง แต้ม สาม ตัวเลยก็ได้นะครับไม่ผิดกฎซึ่งกฎของเกมเนี้ยมันทำให้เราหันมาเล่นตัวนอก meta เยอะขึ้นนะคือไม่ต้องเล่นตัว
ก็คือ
meta ก็สามารถชนะได้เหมือนกันและสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าหัดเล่นเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยนะสำหรับโหมดนี้เล่นง่ายมากๆเป็นการเล่นแบบเอามันนะบอกเลยว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่เล่นสนุกมากๆนะเครียดตอนมานั่งจัด
และนะฮะ คือมัน แล้ว แต่
combo นี่แหละซึ่งถ้าคุณเบื่อหน่ายกับการเจอตัว
ซึ่ง
meta โกงๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับโหมด Inazuma คือเป็นการต่อสู้แบบถอดของนะใช้ skill play ล้วนๆแล้วหนึ่งใน deck ของผมวันนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวมัมมี่นั่นเองเบเบดตัวใหม่ล่าสุดนะเป็นเบสายป้องกันที่มีลิ้นโจมตีออกมานะฮะเวลาที่หมุนเร็วๆเนี่ยลิ้นที่ซ่อนอยู่นะจะโผล่ออกมานะทุกคนลองฟังเสียงดูนะ
เป็น เป็น ทุก
เนี่ยฮะได้ยินไหมฮะนั่นแหละฮะเป็นลิ้นที่มันโผล่ออกมานะแล้วทำการโจมตีอีกฝั่งนะ แต่พอความเร็วลดลงเนี่ยไอ้แง่งนั้นก็จะหุบเข้าไปนะครับแล้วก็จะไม่มีเสียงละ แต่ว่ารอบนี้ผมชนะ spin ไปนะผมหนึ่งต่อศูนย์ตัวที่สองของผมเป็นเจ้าโกเลมล็อกนะฮะและรอบนี้เหมือนผมจะชูดพลาดวันนี้มันไม่ใช่วันของผมจริงๆแล้วมาโชว์ตัวที่สามนะนั่นก็คือเจ้าพยัคฆ์ขาวนั่นเองเป็นไงล่ะมาเจอพลังของพยัคฆ์ขาว
และ คือนะฮะ
gen แรกหน่อยนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคือตอนแข่งนี่คือลุ้นมากเลยนะกลัวว่ามันจะพุ่งออกสนามไปเองด้วยพลังของสัตว์ในตำนานนะครับทำให้ชนเจ้าชิโนบิชาโดของเขาจนกระเด็นออกไปเลยนะก็ชนะได้มาหนึ่งแต้มนะผม
แต่ แล้ว
spin finish ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สองต่อสองเบใหม่มาผมขอใช้โกเลมล็อกแก้มือนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์เขาออก
พอเลี้ยง
over ไปเลยแล้วหลังจากแข่งเสร็จเนี่ยผมก็ไปนั่งอ่อมๆก็เจอกับคุณกอกิสลี่นะเป็นคนที่เล่นเก่งมากเลยนะครับขึ้นโพเดียมทุกอาทิตย์คือท่าชูตของเขานี่คือโหดมากๆถ้าได้แข่งกันนี่ผมไม่อยากเจอเขามากที่สุดเลยและคือถ้าเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแพ้เขานะแล้วเขาก็สอนเทคนิคท่าชูตของเขาให้ผมจนทำให้ผมต้องเปิดเนตรวงแหวนนะ
นะฮะ และ คือ นะฮะ แล้ว จนนะฮะ perfect copy
ก๊อปปี้ท่าชูตของเขามาแข่งนะถึงแม้ว่ายังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าฝึกแค่สองนาทีเวลาแข่งรอบต่อไปนะฮะก็ได้ก๊อปท่าของเขามาลองใช้ดูนะฮะถึงแม้ว่ายังจับไม่ถูกนะตัวแรกผมใช้เป็นเจ้าโกเลมล็อกนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาเจอกับตัวชิโนบิชาโดนะครับตัวนี้นี่ค่อนข้างจะเบานะครับผมยังไม่รุนแรงพอที่จะทำให้โกเลมล็อกผมกระเด็นออกไปได้นะและด้วย
นะฮะ ก็ได้เวลา นะ ตัวผม และ
combo ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะก็บอกได้เลยว่ายากหน่อยนะฮะโง่แล้วคือผมใช้ตัวตึงไงแต่ฝั่งของเขาใช้ตัวศูนย์แต้มนะฮะมาเจอกับผมโอ้โหหยามจัดๆคาดว่าเกมนี้ผมน่าจะได้เปรียบนะฮะสำหรับ
นะฮะ และ
spin finish นะฮะรอบนี้ ยังไงเอ่ยล้มลงไปแล้วนะฮะผมสำหรับชิโนบิชาโดเรียบร้อยฮะแล้วคือตัวแรกเขาเป็นตัวล่อไงตัวที่สองเขาใช้เป็นตัวมัมมี่นะครับแล้วผมก็ใช้มัมมี่เหมือนกันมัมมี่ตัวแรกับมัมมี่ศูนย์สองนะการต่อสู้ของสายป้องกันที่ใช้ลิ้นฟาดกันนะจังหวะนี้
กัน เป็น
ไหนเมื่อชนกันไม่ออกก็ใช้ลิ้นเกากันแบบนี้แหละฮะก็ก็ก็กันไป ก็ขออนุญาต skip เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็แพ้ spin ไปนะครับสำหรับฝั่งเขาทำให้คะแนนนำอยู่ที่สองต่อศูนย์นะครับผมและตัวที่สามผมพยัคฆ์ขาวผมโดนชนไปหนึ่งทีแต่ปีนกลับขึ้นมาได้คือดันซอสของเขาขึ้นลาย
แล้วได้
extreme ชนรัวๆเลยนะคือผมเรียกสัตว์ในตำนานออกมาแล้วนะไม่สามารถเรียกออกมาซ้ำภายในวันนี้ได้นะหมดแล้วทำให้รอบนี้ผมแพ้ดันซอสของเขานะครับใช่เหรอวะ
แล้ว
แล้วคือดันซอสเขาคือชนจนน่วมเลยนะ แล้วก็แพ้ spin finish ไปนะผมตอนนี้เป็นคะแนนสองต่อหนึ่งใหม่มาผมใช้โกเลมล็อกนะผมเจอกับมัมมี่นะครับ
เลี้ยงเบม
แล้ว burst finish ไปเรียบร้อยเขาขึ้น
มัมมี่ฮะ
extreme มาชนผม แต่ว่าเขาตัวแตกไปเองนะโอ้โห เป็นไงล่ะฮะ combo ที่ผมคิดค้นขึ้นมาโกเลมล็อกแข็งจริงไหมล่ะ และทำให้รอบนี้ผมผ่านเข้ารอบไปได้นะ มาสู่กันที่รอบที่สามนะครับผมสำหรับสายล่างบอกเลยว่าแทบไม่ได้พักหายใจหายคอเลยนะผมคู่ต่อสู้นี่มารัวๆเลยนะแรกผมใช้เป็นเจ้ามัมมี่นะผมน่าจะเจอกับวิสาอาของฝั่งเขานะฮะคือเขาขึ้น
คือ ตัว แล้ว
extreme ลายวืดสองรอบแบบนี้ก็หมดแรงไปดีฮะก็คือรอบนี้ผมชนะ spin finish อย่างแน่นอนนะฮะ แล้วคือเขาไม่ยอมแพ้นะผมพยายามวิ่งชนผมเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ไม่มีผลนะฮะแข็งจัดๆเลยสำหรับสายป้องกัน และแล้วก็ล้มลงไปแล้วนะฮะ spin ตัวที่สองมาผมใช้เป็นเจ้าโกเลมล็อกนะครับเจอกับฟินิกเฟเธอร์เขาดุมากนะพยายามไล่ตีโกเลมของผมขึ้นลายวิ่งหนีวิ่งหนีนะผมแล้วก็แกล้งลงหลุมหนึ่งทีแล้วก็โดดขึ้นมาตีก็แข่งไปนะผมแต่ค่าแข่ง
ตัว finish แล้วฟินิก ผมนะ แข่งโจม
stamina สู้ฉันไม่ได้หรอกแล้วฟินิกเฟเธอร์เมื่อกี้ขึ้นลายรัวๆนะครับจนสุดท้ายแล้วก็หมดแรงไปตามระเบียบแต่ก็โดนดีดออกสองไปอย่างสวยงามนะฮะโอ้โหเสียหนึ่งไม่ว่าเสียสองไปเลยคือมาชนจังหวะสุดท้ายตอนเขาหมดแรงไปแล้วนะฮะและตัวที่จะได้มาเจอกับพยัคฆ์ขาวนั่นก็คือเจ้า คอกมิลาดนั่นเองนี้นี่คือไม่ต้องคาดหวังนะว่าจะไปสู้
ตัว
spin กับมันได้นะหวังอย่างเดียวคือจะ
คือ
burst เขาได้หรือเปล่าแค่นั้นเลยนั่นแหละฮะเจอกับเจ้านาฬิกาหยุดเวลาเข้าไปนะสามารถหยุดเวลาแค่ตัวเองได้นะครับแต่กูหยุดหมุนไปแล้วตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะรอบนี้เขาใช้เจ้าคอกมิลาดมาแบกอีกรอบนะแล้วโกเลมผมจะทำอะไรได้วะเนี่ยคือสกิดทีเดียวนาฬิกาเขาเดินเร็วไปหน่อยนะผมเดินออกสนามไปเลยแล้วผมก็ผ่านเข้ารอบไปแบบงงๆและรอบต่อมาผมเจอกับพี่ป้อนะฮะแล้วตัวแรกแกเปิดตัวตึงมาเลยนะนั่นก็คือเจ้าเมเทโอดากูนะผมใช้เป็นเจ้ามัมมี่นะแล้วก็โดนสกิดไปดึงทีหัวตกพื้นไปเลยช็อตนี้เมเทโอขึ้น
คือ ตัวแรก
extreme มาชนผมแต่ว่ามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะผมกระเด็นตกหลุมไปทั้งคู่นะครับผมแล้วคือช็อตนี้ยังไงมี่ผมกระโดดขึ้นมาจากหลุมหน้าตาเฉยเลยนะโอ้โห
มัม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
คือเป็นช็อตขี้โม้หนึ่งช็อตนะครับสำหรับวันนี้แล้วตัวที่สองของผมใช้เป็นเจ้าโกเลมล็อกนะครับแล้วผมใช้ท่า
นี้
shoot ของคุณกอกิสลีโดนเคาน์เตอร์ติดกำแพงแล้วเขาพุ่งออก extreme ไปเองและทำให้ผมผ่านเข้ารอบไปอีกหนึ่งรอบนะฮะท่า
ด้วย
shoot ของคุณกอกิสลีนะฮะและคือรอบนี้เจอกับน้องกิตเบแลบนะครับผมหมามุดประจำซีซั่นแค่เปิดมาดันแดกของเขาก็ชนผม
แค่นี้
burst finish ไปได้นะโอ้แข่งมาทั้ง
คือโห
สี่ห้า สนามยังไม่ถูก burst เลยนะผมมาโดนดันแดกของเขาตีแบบติดขี้ตัวแตกตัวที่สองผมใช้เป็นเจ้ามัมมี่นะครับผมมาเจอกับเจ้าอาเลออนอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เบเบที่ทำมาจากภาคเมทัลนะฮะ
ไปเลย เป็น
อ้าวพุ่งออกสองไปเองเฉยแล้วคือต้องงัดพยัคฆ์ขาวออกมานะผมเพื่อเจอกับไทเรโนบิทของเขานะฮะและคือลงมายังไม่ทันไรโดนตีเป็นกระสอบทรายเลยนะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยช็อตนี้แต่ก็ยังดีนะที่ไม่โดนชนออกสองหรือออกสามนะและคือดูจากแรงนะแรงผมนี่คือจะไปแล้วนะฮะแต่ไทเรโนบิทของเขาคือแรงเหลือนะมีแรงขึ้น extreme ด้วยอะพยัคฆ์ขาวของผมบอกขอยอมแพ้จ้า ทำให้ตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่สามต่อสองนะครับผม match point ของคุณกิตและรอบนี้ผมต้องงัดเจ้ามัมมี่ออกมาแก้เกมนะฮะแล้วเจอกับไทเรโนบิทนะถือว่ารอบนี้สูสีนะครับผมคือเขา drop ลันลงมานะผมแต่ตีแบบเฉียดๆนะฮะยังไม่โดนแล้วเขาพยายามขึ้น extreme ชนผมอย่างแรงช็อตนี้แต่เป็นไงล่ะยังไม่
แต่
burst นะฮะเลยว่ามัมมี่ผมเหนียวสุดๆนะฮะคือตอนนี้ไทเรโนบิทไม่สามารถขึ้น
คือบอก
extreme ได้แล้วนะเพราะว่า stamina ไม่พอนะฮะทำให้ฝ่ายที่ได้เปรียบเป็นมัมมี่ของผมนะฮะแล้วก็น่าจะเรียบร้อยนะผม spin finish ไปนะฮะและตัวที่สองของเขาน่าจะใช้เป็นเจ้าดันแดกนั่นเองนะเพื่อมาแก้เกมตอนนี้ match point อยู่ที่สามต่อสามนะแล้วคือช็อตนี้ชูตลงมากะเอาผมแตกเลยนะยังงงมากเลยนะโกเลมผมยังไม่ถูก
แต่
burst ได้นะฮะแล้วคือดันแดกของเขายังมี critical อยู่นะไม่คิดว่าดันแดกจะตีได้แรงขนาดนี้ด้วยนะแล้วคือเขาชาร์จมาแล้วแล้วก็เปี้ยงไปหนึ่งพุ่งสุดตัวชนไปอีกหนึ่งทีนะผมแต่ก็ยังไม่สามารถดีดโกเลมของผมออกไปได้นะให้รอบนี้ผ่านเข้ารอบไปแบบฉิวเฉียดนะบอกเลยว่าแข่งสายล่างนี่เหนื่อยมากๆเลยนะไม่ได้พักเลยคือตอนนี้แขนล้าไปหมดแล้วนะเพื่อนๆคือมันไต่เต้าขึ้นมาจะเป็นรอบชิงแล้วไงคนมันก็เลยแบบว่ามาดักรอผมเยอะนะบอกเลยว่าแข่งสายล่างนี่กว่าจะปีนขึ้นมาได้นี่เหนื่อยมากๆเลยนะถ้าผมชนะรอบนี้ได้ผมจะเข้าไปชิง
นะ แล้วก็ที ทำให้ แล้วคือ เลย
top สามแล้วนะฮะแล้วคือรอบนี้โกเลมล็อกของผมเจอกับมัมมี่นะครับผมแล้วก็ชนะไปได้นะโอ้โหแบบฉิวเฉียดคะแนนนำอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์นะผมและตัวที่สองของผมใช้เป็นเจ้ามัมมี่นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงช็อตนี้โดนเขาสะกิดไปอีกหนึ่งทีแล้วผมขึ้นลายออกนอกสนามไปแต่เฮ้ยแล้วคือช็อตนี้มัมมี่ของผมพุ่งออก
แล้วคือ
over ไปนะของน้องเขาก็พุ่งออก
แล้วคือเบ
extreme ไปนะแต่ดัดมัมมี่ผมสับขาหลอกกระโดดกลับเข้ามาในสนามเฉยเลย
อืม
ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
แล้วคือโดนช็อตนี้เข้าไปน้องเขา sad เลยนะ โอ้โหคิดว่ามันจะกลับมาเนาะรอบเข้าไปชิงที่หนึ่งนี่ต้องมาเจอกับคุณกอกิสลี่นะฮะ
ก็ไม่ และ
เป็นคนที่สอนท่าชุดผมเมื่อกี้แล้วผมก็พยายามก๊อปปี้ท่าเขามาสู้กับเขานะ
เลยนะ
แล้วคือรอบนี้เขาใช้เจ้าเมเทโอดากูนะครับผมแล้วก็ขึ้น Extreme มาครับ แต่โดนแบบเฉียดๆพุ่งเข้า over finish ไปนะทำให้คะแนนรอบแรกผมนำอยู่ที่
ฮะ
สองต่อ ศูนย์ ตัวที่สองผมใช้เป็นเจ้าโกเลมล็อกนะครับ ส่วนคุณกอใช้เป็นวอคิลี่อาร์คแล้วอยู่ๆโกเลมล็อกของผมเหมือนจะรีบนะฮะ
นั่นเอง
ก็คือขึ้น Extreme พยายามชนนะแต่ก็โดนสกิดตัวระเบิดออกมาเลยสงสัยจะโดนหาขี้ราชันของคุณกอเข้าไปขณะนี้คะแนนนำอยู่ที่
สงสัย ไป
สองต่อ สอง นะครับผมเจอกับชิโนบิชาโดนะครับรอบนี้ยังไงโดนชนออก
โดน
over ไปแต่ก็ยังวิ่งกลับมาได้ก็น่าจะเหลือ
ได้
stamina น้อยที่จะสู้กับเขานะแล้วพยัคฆ์ขาของผมทำได้แค่สกิดนะผมขึ้น
แล้ว
Extreme ชนเบาจัดๆเลย แล้วขึ้น double Extreme ย้ำไปอีกหนึ่งก็ยังไม่สามารถโค่นชิโนบิชาโดของเขาให้ลงไปได้นะรอบนี้ผมน่าจะแพ้
รอบ รอบ
spin finish ไปนะฮะคะแนนน่าจะเป็นอยู่ที่ สามต่อ สอง นั่นเอง แล้วเรียงเบใหม่จากที่ผมคิดนะครับเขาน่าจะใช้เบเทโอดากูลตัวแรก ส่วนผมขอใช้โกเลมล็อกแก้มืออีกแล้วก็ก๊อปปี้ท่าชูนะครับผมคือได้มุมสวยเคาน์เตอร์อีกฝ่ายออก
นะฮะ อีกที แล้ว
over ไปเลย แล้วคือโชคดีมากๆนะที่เมเทโอของเขาไม่กระโดดปีนหลุมขึ้นมาทำให้รอบนี้ผมผ่านเข้ารอบไปถึงรอบแต่คือต้องบอกเลยว่าหลังจากที่แข่งแบบต่อเนื่องมา
แล้ว มา ชิงเลย
สาม เกมติดแรงชุดผมคือไม่เหลือแล้วนะและด้วยคนที่รอชิงที่หนึ่งเนี่ยฝีมือเขาขั้นเทพมากๆเลยเขาใช้เป็นวิสาดแอโร่นะครับแล้วก็ยังสามารถชนะสปินมัมมี่ของผมไปได้นะฮะ
เนี่ย แล้ว เลยนะ
คะแนนนำอยู่ที่ หนึ่งต่อ ศูนย์นะครับผมตัวที่ สอง ผมใช้เป็นโกเลมล็อกเหมือนเดิมเจอกับโลไทเลโนนะครับผมแล้วก็ได้มุมตีตีผมออก over ไปทำให้คะแนนนำอยู่ที่
ไป
สามต่อ ศูนย์นะครับผมเป็น match point ของฝั่งเขาแล้วต้องมาเจอกับพยัคฆ์ขาวของผมนะมาดูกันว่าจะเสี่ยงดวงชนะได้หรือเปล่าแล้วคือลงมาแบบนี้คือไม่ต้องลุ้นแล้วนะโอกาสแพ้ที่ประมาณ
เขา โอ้โห นะฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะรอบนี้ก็นั่นแหละฮะผมก็แพ้สปินเข้าไปนะผมเป็นคะแนน สี่ต่อ ศูนย์นะฮะก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการแข่งขันวันนี้ไม่ได้แชมป์แต่ว่าได้ที่ สอง ก็ยังดีนะฮะก็เปิดรับปีใหม่ด้วยอันดับที่
ฮะ
สอง ก็ไม่แย่นะครับวันนี้